สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมครับสวัสดีวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับในช่วงเวลานี้นะครับในช่วงเช้าของวันนี้นะครับคลิปนี้นะฮะ Siam Channel จะมาประกาศรับซื้อเหรียญสองบาทสีทองเหลืองของในหลวงรัชกาลที่สิบครับประเมินราคาให้สูงถึงห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยเท่าเลยทีเดียวนะครับหากท่านหาเจอนะครับเหรียญที่เราจะพูดถึงกับเพื่อนๆดังต่อไปนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับอยากรบกวนนะครับเพื่อนๆนักสะสมทุกท่านนะครับโปรดชมคลิปไปแบบช้าๆฟังคำบรรยายฟังคำอธิบายให้ชัดเจนนะครับว่าจุดไหนที่ทำให้มีความแพงแล้วก็จุดไหนที่ทำให้เหรียญนั้นมีราคาและเป็นที่ต้องการของตลาดนักสะสมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับดูคลิปให้จบแล้วกันครับเราไปชมกันเลยเลยครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้กับ Siam Channel ด้วยนะครับ ทุกท่านครับนี่คือเหรียญสองบาทนะครับของในหลวงรัชกาลที่สิบที่เราพบเจอกันอยู่ในท้องตลาดในปัจจุบันนะครับแต่วันนี้นะครับเดี๋ยวผมใคร่ขออนุญาตนิดนึงนะครับจะมาทำการอธิบายนะครับให้เพื่อนๆนั้นหาเหรียญลักษณะดังต่อไปนี้นะครับมาขายให้เรานะครับเนื่องจากว่านะครับเป็นกระแสใหม่นะฮะถือว่ามาแรงเลยทีเดียวในส่วนของเหรียญหนึ่งบาทนะครับของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับดูไม่ยากนะฮะที่ผมจะบอกกับเพื่อนๆนะครับเผื่อเพื่อนๆไปหาเจอนะครับเดี๋ยวจะเสียโอกาสเอานะครับเนื่องจากว่าเหรียญลักษณะดังต่อไปนี้นั้นมีราคาซื้อขายในกลุ่มนักสะสมแล้วนะครับในส่วนของเหรียญหนึ่งบาทนะครับจะบอกกับเพื่อนๆนะครับข้อมูลนี้เป็นข้อมูลใหม่นะครับคือเหรียญหนึ่งบาทของในหลวงรัชกาลที่สิบนั้นนะครับจะมีทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หกสิบสอง นะครับที่เราพบเจอกันจำนวนมากครับแต่เหรียญที่ผมกำลังจะพูดถึงเป็นลักษณะแบบนี้นะครับฟังให้ดีนะครับหากท่านมีแม่เหล็กอยู่ในมือแบบนี้ถ้าท่านดูดเหรียญนี้และติดแบบนี้นั้นคือเหรียญปกติทั่วไปยังพบเจอได้ง่ายครับแต่เพื่อนๆครับถ้าเกิดว่าเหรียญนะฮะที่เป็นเหรียญหนึ่งบาทของในหลวงรัชกาลที่สิบนี้นะครับนี่นะฮะที่ท่านได้พบเจอนี่นะปีหกหนึ่ง หกสองก็แล้วแต่นะครับถ้าเกิดว่านะครับท่านเอาแม่เหล็กนั้นดูดนะฮะดูดแบบนี้นะครับแล้วปรากฏว่าไม่ติด ไม่ติดแม่เหล็กขึ้นมานะครับเป็นเหมือนเหมือนเราดูดอ่าเหรียญฟังช้าๆนะครับฟังคำบรรยายนะครับเพื่อนๆจะได้เข้าใจนะครับเหมือนเราดูดสีทองเหลืองแบบนี้ไม่ติดแบบนี้นะครับจะมีราคาทันทีนะครับในส่วนของเหรียญหนึ่งบาทนะฮะของในหลวงรัชกาลที่สิบนั่นเองนะครับนี่เป็นข้อมูลใหม่สาระดีๆข้อมูลดีๆนะครับมาฝากเพื่อนๆนักสะสมกันครับเรามาดูกันครับในส่วนของเหรียญสองบาทที่ Siam Channel นะครับจะประกาศรับซื้อของเพื่อนๆนั้นเป็นลักษณะแบบไหนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆหาเจอก็ค่อยส่งมาประเมินราคานะครับผมจะอธิบายแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับฟังให้ดีนะครับ อธิบายเอาความรู้ไปด้วยนะครับเพื่อนๆฟังช้าๆนิดหนึ่งนะครับ ในส่วนของเหรียญนะฮะสองบาทสีทองเหลืองนั้น ของในหลวงรัชกาลที่สิบนั้นด้านหน้านั้นจะเป็นพระบรมรูปของพระองค์ท่านจะมีข้อความว่า มหาวชิราลงกรณ์นะครับแล้วก็มีคำว่ารัชกาลที่สิบอยู่ขวามือแบบนี้เหรียญรุ่นนี้เป็นรูปไข่ปลานะครับนี่ฮะเนี่ยไข่ปลาเขาเรียกว่าไข่ปลาเนาะตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นขอบเฟืองที่ดูสวยงามแบบนี้นะครับมีขอบเฟืองด้วยนะครับในส่วนของเหรียญสองบาทด้านหลังนั้นนะครับจะเป็นในส่วนของตราสัญลักษณ์ประจำพระองค์ในรัชกาลที่สิบครับมีคำว่าประเทศไทยมีคำว่าพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดแล้วก็สองบาทบอกราคาครับนี่คือเหรียญที่เราพบเจอกันแต่บางเหรียญนั้นเพื่อนๆครับท่านไปเจอเหรียญแบบนี้นะครับสังเกตดูนะครับ นี่คือเหรียญที่เป็นสีเงินนะครับนี่คือผมกำลังจะบอกเพื่อนๆว่าให้ระวังนิดหนึ่ง เพราะเหรียญสีเงินนั้นมีราคาแพง นะครับมีราคาแพงนะครับในส่วนของเหรียญสีเงินที่เป็นของในหลวงรัชกาลที่สิบแล้วแม่เหล็กดูดติดนะครับนี่สังเกตดูนะครับเผื่อท่านไปเจอเหรียญแบบนี้ถ้าไปเจอเหรียญแบบนี้ที่เป็นสีเงินนั้นให้ระวังระวังไปโดนของลอกเลียนแบบผมต้องบอกว่าเหรียญที่ผมถืออยู่นี้ คือเหรียญที่ลอกเลียนแบบมาครับเพื่อนๆเราพิสูจน์กันอย่างไรครับเราจะพิสูจน์กันแบบไหนให้รู้ว่านะฮะเป็นของแท้ของเทียมนะครับดูอย่างนี้นะครับนะครับ นะฮะ ดูแบบนี้นะครับว่านะครับเราจะดูแบบไหนล่ะนะครับให้รู้ว่าเป็นของแท้ของเทียมในเมื่อนะครับด้านหลังก็ดูเหมือนกันสิ่งที่แตกต่างนั้นแค่สีเงินกับสีทองเหลืองเท่านั้นนี่คือเหรียญปกตินะครับที่เราพบเจอแต่เหรียญนี้แปลกไหมครับเพื่อนๆสังเกตดูเป็นสีเงิน นะครับเหรียญนี้โดนทำมาครับสังเกตดูนะครับน่าจะเป็นเหมือนกันหมดเลยนะฮะมีขอบเฟืองดูสวยเหมือนกันหมดเลยให้ระวังนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเหรียญที่เป็นสีเงินนั้นมีราคาแพงนะครับสังเกตดูนะครับ เราก็เหมือนเดิมครับเพื่อนๆครับเหมือนเดิมให้เรานำนะครับแม่เหล็กนี่นะฮะมาดูดดูนะครับถ้าดูดติดนั้นของแท้เห็นไหมฮะ นี่ไม่ติด นี่ก็ไม่ติดนั้นแสดงว่าเหรียญนี้นั้นโดนลอกเลียนแบบมาครับระวังนิดนึงนะครับเพราะเหรียญที่เป็นสีเงินแม่เหล็กดูดติดนั้นนะครับจะมีราคาสูงถึงหลักพันเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็โปรดระวังกันนิดหนึ่งนะครับในส่วนของเหรียญนะครับสองบาทนะฮะที่เป็นสีทองเหลืองแล้วก็มาเป็นสีเงินนั่นเองนะครับเนื่องจากว่าสีเงินนั้นแม่เหล็กจะดูดติดแบบนี้ครับเห็นไหมครับนี่ฮะจะติดแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ระมัดระวังกันนิดหนึ่งครับมาดูเหรียญที่ Siam Channel ประกาศรับซื้อของเพื่อนๆครับ ที่เป็นเหรียญสองบาทนะฮะของในหลวงรัชกาลที่สิบนั้นเป็นลักษณะแบบไหนมาดูกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตหยิบเหรียญนิดนึงนะครับเพื่อนๆถ้าท่านหาเจอยินดีที่จะประเมินราคาให้สูงถึง ห้าร้อยบาทครับ เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับ นี่ครับคือด้านหน้านั้นปั๊มไม่ติดครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับปกติแล้วจะมีคำว่ามหาวชิราลงกรณ์อยู่ฝั่งซ้ายใช่ไหมครับมีคำว่ารัชกาลที่สิบอยู่ฝั่งขวาแต่เหรียญนี้ไม่มีครับ ท่านสังเกตดูสิครับ นี่ครับระวังนิดนึงนะฮะถ้าเป็นรื่นๆนั้นอาจโดนเจียนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยผมส่องเข้าไปแล้วเป็นเนื้อแตกนะฮะบริเวณนี้เป็นเนื้อแตกเพราะฉะนั้นเหรียญนี้เป็นของแท้นะครับเนื่องจากว่าเป็นการปั๊มไม่ติดด้านหน้านั่นเอง ส่วนด้านหลังเป็นอย่างไรครับด้านหน้าอย่างเดียวได้ไหมนะครับหรือยังไงนะฮะถ้าเป็นเฉพาะด้านหน้าด้านหลังยังเต็มอยู่ก็ยินดีที่จะประเมินราคาให้นะครับแต่จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับมาดูด้านหลังครับเป็นแบบไหนครับ ด้านหลังเหรียญแรกนั้นจะมีตราประจำพระองค์ในรัชกาลที่สิบนะครับส่วนเหรียญที่สองที่ผมรับซื้อนะครับ จะเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆเพื่อนๆสังเกตดูสิครับ ก็คือด้านหลังนั้นจะปั๊มไม่ติดครับปั๊มไม่ติดเลยเห็นไหมครับตราสัญลักษณ์ประจำพระองค์นี้ก็จะมองแทบไม่เห็นนะฮะเห็นไหมฮะ นี่ครับจะเป็นแบบนี้ เป็นเป็นแบบไม่มีอะไรเลยประมาณนี้ถ้าหายไปเลยก็ยิ่งดีนะครับแต่ระวังนิดนึงนะฮะเหรียญลักษณะแบบนี้นั้นอาจจะโดนเจียได้นะครับเพื่อนๆครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ระมัดระวังในเรื่องของการดูนิดนึงนะฮะเนื้อของเหรียญน้ำหนักของเหรียญมีส่วนจำเป็น นะครับว่าของแท้ของเทียมเป็นอย่างไรนะครับต้องส่องดูให้ดีนะครับว่าของแท้เป็นอย่างไรของเทียมเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับแล้วก็ส่งมาประเมินราคาได้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆหาเจอนะครับเหรียญที่มีลักษณะแบบนี้นะครับเหรียญฝั่งขวามือนะครับฝั่งซ้ายไม่ต้องส่งมานะครับฝั่งซ้ายนั้นยังพบเจอจำนวนมากนะครับในส่วนของสีทองเหลืองนะครับยังพบเจอจำนวนมากแต่ถ้าเจอแบบนี้นะครับอยู่ฝั่งขวามือเนี่ยที่เป็นเหรียญปั๊มไม่ติดนะฮะจากตราแม่พิมพ์นั้นเรายินดีที่จะประเมินราคาให้กับเพื่อนๆนั้นสูงถึงนะครับห้าร้อยบาทเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครหาเจอแล้วส่งมาประเมินราคาได้ที่ คิว อาร์ Code นี้ครับ นี่คือ คิว อาร์ Code ของช่อง Siam Channel นะครับพร้อมกับ ไอ ดี ไลน์ ทั้งสาม ไอ ดี นะครับสอง ไอ ดี แรกนะครับใส่แอดด้านหน้าติดต่อได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะฮะในส่วนของสอง ไอ ดี แรกนะครับแล้วก็ คิว อาร์ Code ก็ติดต่อได้นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ยิงไว้ติดต่อเราไว้แล้วกันนะครับอยากแนะนำเพื่อนๆนักสะสมนะครับติดต่อไว้แค่ลายเดียวก็พอนะครับอย่าเอาทุกลายนะครับเพราะว่าท่านส่งสินค้ามาก็เป็นอันเดิมนั่นเองเพราะทุกลายเราก็มีทีมงานตอบท่านอยู่มีทีมงานดูของท่านให้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับสบายใจได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเราขอกราบขอบพระคุณนะครับที่กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดแชร์เพื่อมอบเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยและเพื่อไม่ให้เพื่อนๆพลาดในคลิปใหม่ๆจากทางช่องและการอัปเดตข่าวสารดีๆนั่นเองครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ